ก่อนเคยคิดว่าตัวเองไม่ได้เลิศหรูสมบูรณ์เหมือนใครใคร แต่มาวันนี้ก็เพิ่งเข้าใจ ไม่มีใครในจะถูกใจคนทั้งโลกอย่างดอกไม้ที่ราคาแพงก็เหี่ยวเฉาถูกแมลงกัดกินได้เหมือนกัน หรือเป็นดอกไม้อยู่บนภูเขาสูงชัน พอผ่านนานวันก็ร่วงโรยลงสู่พื้น บางสิ่งนั้นฉันเคยว่าดี พอผ่านนานปีก็มีอื่นใดมาทดแทน อย่างคนเราวันนี้สวยงามสดแสง กลับเปลี่ยนแปลงเมื่อสู่วัยชรา
และเสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันตรงนี้ ที่มันดังเป็นชื่อเธอและรักที่ล้น ล้นปรี